กราบสวัสดีคนดูทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาคนดูมาวิเคราะห์ ข้อมูลคู่ต่อสู้แบบละเอียด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ใช้ได้ทั้งนักรบ นักธนู นักเวท อ่ะ เดี๋ยวผมจะพามา ดูอย่างแรกเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวพามาดูเซิร์ฟผมก่อน ผมเลือกเป็น top สามแล้วกัน อ่ะ เรามาดูอย่างแรกนะครับ เขาเป็น นักธนูหรือหน้าไม้ ไม่ใช่ดิ เขาเป็นนักธนูหรือว่า ตัว นักรบ หรือว่าเป็นนักเวท ถ้าเขาเป็นนักรบใช่ไหม ผมแนะนำนะ ให้คิดเผื่อไว้นะ เขาอาจจะตีคุณได้ เนี่ย พลังผมกับเขาห่างกันแค่ สองล้านนะ ถ้าเขาเป็นนักรบจริงๆอ่ะ ผมอาจจะสู้ไม่ได้นะ อ่ะ วิเคราะห์ครั้นี้จบ เขาเป็น หน้าไม้นะ ผมเคยบอกไว้เผื่อ เผื่อไว้เฉยๆ โอเค เดี๋ยวมาวิเคราะห์ขั้นต่อไปครับ เขามีสัตว์ขี่หรือเปล่า เขามีวุเทพหรือเปล่า แล้วเขาเขามีไอตัวประดับหลัง ประดับหลังไหม <coughs> แต่บางคนอ่ะ เขาจะไม่เปิดเผยนะครับ อันเนี้ย วิเคราะห์ยากนิดนึงนะ ถ้าคนไม่เปิดเผยอ่ะ แต่ผมบอกตรงนี้เลย เขามี อยากไปผมอ่ะ ผมก็ไม่ใส่นะ ผมเหลี่ยมอ่ะ ถ้าคนไม่รู้ว่าเรามีหรือเปล่าอ่ะ บางทีเหมือนไอตอนเนี้ย ไอตอนแรกๆอ่ะ เนี่ย แบบเนี้ย คนที่เขามาตีผมอ่ะ คือแบบพลังเยอะกว่าผมนะ แต่เขาแพ้ผมอ่ะ เพราะว่าผม ผมเหลี่ยมอ่ะ ไม่ได้ใส่ไอตัวของพระจันทร์ไว้ไง คนอื่นเลยคิดว่าผมไม่น่ามีมั้ง เขาเลยกดตีผมอ่ะ อ่ะ เดี๋ยววิเคราะห์มาเลย เออ แล้วผมลืมบอก <coughs> ตีค่าพลังนะ ตีค่าพลังอ่ะ ไอ นักรบผมให้อยู่สูงกว่านักธนูกับนักเวทนะ ประมาณสองล้าน ส่วน นักธนู กับนักเวท ผมให้ค่าพลังเท่ากัน <coughs> คือแบบไม่ไม่มีส่วนต่างอะ แต่ถ้าเป็นนักนักรบใช่ไหม ควรบอกเพิ่มมาอีกสองล้าน อ่ะ ผมบอกผมบอกก่อนนะ นี่ความคิดเห็นส่วนตัวผมทั้งนั้นเลยนะ ถ้าใครมีพระจันทร์อ่ะ ผมแนะนำให้บวกสัก ล้านถึงสองล้านนะ ถ้าเราคิดดีๆอ่ะ และถ้าเราเรามีกับเขามีด้วย อันนี้ก็ถือว่าตัดตัดไปเลยนะ ก็ถือว่าเขาไม่มีค่าพลังเพิ่ม นะ เดี๋ยวมาวิเคราะห์ขั้นต่อไปครับ โบนัสพลังชีวิต พลังโจมตี พลังป้องกัน ผมเยอะกว่าทุกอย่างนะครับ ยกเว้นความโจมตีเร็ว เอ่อ ไอส่วนโจมตีสุดท้ายอ่ะ กับ ศูนย์จุดสี่ อ่ะ ผมมองว่าตีเร็ว ศูนย์จุดสี่ อ่ะ เยอะกว่าไอตัวนี้นะ เยอะกว่าผมมากกับเขา หก เอ็ม อ่ะ โอเค มาวิเคราะห์ขั้นต่อไปครับ critical combo เรา stun สำคัญมากนะครับสำหรับนักธนู แล้วก็เป็นหลบหลีก จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า อันนี้ที่หาได้จากไอตัวของอาวุธเทพกับแล้วก็ตัวอุปกรณ์ครับ จะมีอยู่สี่ค่า ส่วนนักนักรบนะ จะมีสิ่งที่เอ่อส่วนของนักรบนะครับ สิ่งที่จำเป็นนะ โต้กลับ สตันไม่มียิ่งดีครับ ฟื้นฟูจำเป็นต้องมี แล้วก็เป็นโต้กลับฟื้นฟู critical โอเค มีสามค่าครับ ของนักรบ ส่วนนักเวท นักเวทน่าจะเป็น เป็นแค่ stun นะ stun หลบหลีก แล้วก็เป็น critical skill อะตัวเนี้ยโจมตี critical อะของ skill อะอ่ะ อันนี้ผมพูดจบแล้วนะ อันนี้ผมน้อยกว่าเขานิดนึงนะ stun stun อะถ้าใครมีแบบเยอะๆ อันนี้ต้องเกรงกว่าหน่อยนะ เนี่ย ถ้าเกินเก้าเกินเกินสิบขึ้นไปอะเกรงกว่าหน่อยนะ คิดไว้ก่อนเลยครับ เขาอาจจะตีค่าค่าพลังได้นะ อันนี้แล้วแต่ดวงด้วย บางคนอาจจะดวงไม่ดีด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ไม่ถือว่าน้อยนะครับ ของตรงสำหรับนักธนูอะหน้าไม้อะ <coughs> อ่ะ มาวิเคราะห์ขั้นต่อไปครับ อ่า เป็น critical critical สำคัญทั้งหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นนักธนู นักรบ นักเวท สิ่งที่เห็นผลที่สุดคือนักเวท ค่า critical นะครับ ส่วนหน้าไม้สิ่งที่เห็นผลที่สุดเลยคือ combo นักรบจะเป็นโต้กลับ <coughs> ส่วนต้านคิผมมองว่าหายากแต่ก็สำคัญเหมือนกันครับ ตัวนี้นะ มันลด damage นะ ลด damage ของตัว critical นะแล้วต่อมาสิ่งที่สำคัญไม่ว่าเป็นของสายนักรบ นักเวท นักธนู ดูตรงโจมตีทั่วไปครับ ตัวเนี้ยสำคัญนะ โอเค แต่ตอนเนี้ย คือที่ผมเห็นได้ชัดเลยนะ ผมกับเขาอะต่างกันอยู่ที่ combo กับ critical <coughs> อันนี้ผมถือว่าผมนำอยู่นะ นิดนึง ผมถือว่าผมนำนะ เพราะ critical ผมมองว่า ห่างกัน แปด แต่ผมห่างกับตัวเนี้ยสี่นะ สี่พันอะกับแปดร้อยอะ ผมให้ คูณ combo อะนำนะ critical skill ผมเฉยๆ เพราะว่า จริงๆมันเป็นควันของสายนักรบอะไม่ใช่ดิ เป็นของนักเวทนะครับ <coughs> ไอ้ลบ damage สหายไอ้พวกเนี้ย มีก็ดีครับ แต่แบบมันมันมันลดน้อยนะ ส่วนอัตรารักษาหลังๆเห็นผลนะ หลังๆเห็นผลเยอะ ปริมาณรักษาใช่ไหม จะเห็นผลก็ต่อเมื่อคุณเล่นนักรบนะ เนี่ย ปริมาณการรักษา ส่วนอย่างอื่นก็ไม่น่ามีแล้วครับ อ่ะ เดี๋ยวมาวิเคราะห์ขั้นต่อไปนะครับ คือ skill ของ นักธนูหน้าไม้ กับนักธนูเงา ผมว่า ไม่น่าแตกต่างกัน อันนี้ผมจะพูดถึงเซต พี วี พี นะครับ ผมไม่หมายถึง เซตฟาร์มนะ อันนี้ตี พี วี พี ตี พี วี พี เน้นๆนะครับ จะมี อมตะ ร่างแยก ชิ้นที่สามเนี่ย บางคนก็ใส่ไปเหมือนกันนะ ชิ้นที่สามนี่ผมตัดไปก่อนนะ แล้วแต่คน ชิ้นที่สี่จะเป็น ปลดแน่ๆ ชิ้นที่ห้าจะเป็นตัวนี้ แต่บางคนอาจจะไม่ใส่ก็ได้ ไอ skill ที่สามกับ skill ที่ห้าผมไม่แน่ใจนะ บางคนอาจจะไม่ใช้ก็ได้ แต่ที่แน่ๆจะมีเป็น อมตะร่างแยก แล้วก็เป็นปลดนะ สำหรับของตัวนักธนู ทั้งสองสายนะครับ ที่ผมหมายถึงอะ อ่ะ ทีนี้มานักรบทั้งสองสาย จะมีเป็น อมตะ ร่างแยก แล้วก็เป็นตัวนี้ ผมว่าตัวเนี้ย หลายคนใส่นะ แล้วก็จะเป็นตัวนี้กับตัวปลดไอ้ตัวโล่ หรือบางคนอาจจะเป็น skill เนี้ย ถ้าใครใส่เป็นปลดมากับไอ้ตัวเนี้ย ผมมองอ่อนแอเลยอะ ตัดกำลังของตัวนักรบ ของตัวเองอะ ส่วนชิ้นนี้ใส่ดีครับ ใส่ก็ดีนะ <coughs> อ่ะทีนี้มาวิเคราะห์ของนักเวทครับ ไม่ว่าลูกสายอ่ะ คิดไปเลยว่าต้องมีอมตะกับร่างแยกครับ แล้วก็มีปลด แล้วก็มีเมืองงงนะกับนักเวทแล้วก็มี skill นี้ ส่วนชิ้นอื่นผมรู้สึกเฉยๆอ่ะเนี่ยไอ้พวกเนี้ย ส่วนมากผมคิดว่าเอาไว้ดันบอสนะ แต่ไอ้ตัวเนี้ยอาจจะสำคัญสำหรับของตัวนักเวทนะเนี่ย อันนี้ผมรู้สึกว่าเอาไว้ตีบอสมันครับ แต่ถ้าตีคนผมไม่รู้อะ ผมรู้สึกเฉยๆนะตีคนอะ อ่ะมาวิเคราะห์ของ สหายต่อครับ นักธนู อืมอย่างแรกเลยครับ ตอนแรกผมคิดว่าเต่าไม่ดีนะแต่ผมคิดไปคิดมาดีนะครับ เต่าอะ เนี่ยถ้ามีเต่าก็ใส่เป็นแทนตัวเนี้ยเนี่ย ใส่เต่าเป็นตัวนี้นะ แทนตัวเนี้ย ไม่เป็นมังกร เต่า ปลาหมึก กล้วยแล้วก็เป็น กวางครับ ตัวหน้าไม้นะ อ่ะ ทีนี้ มาพูดถึงนักรบ นักรบส่วนมากนะครับที่ผมจะเห็นเป็น มังกร เต่า สุนัข โถ แล้วก็เป็นกวางแต่ถ้าใครไม่มีโถ ใส่เป็นตัวนี้ ส่วน นักธนูถ้าใครไม่มีกล้วย ใส่เป็นคีคิติคอนไม่ก็เป็นตัวนี้ครับ เพราะหลังเขาเริ่มเขาเริ่มมานะ ตอนนี้เซิร์ฟเซิร์ฟผมก็เริ่มตี สอง skill นะ จู่ๆก็กลับมาเป็นสอง skill แล้ว เนี่ย ถ้าสอง skill มาแล้ว ผมหมายถึงว่าสาม skill รอบแรกไปแล้วแล้ววนมาถึง skill รอบที่สอง โดยไม่พึ่งพา skill เนี่ย ไอตัวนี้นะ ผมมองว่าคุ้มนะครับเซิร์ฟนั้น ใส่ตัวนี้ไปได้เปรียบ แล้วทีนี้ มาพูดถึง ของตัวนักเวท นักเวทผมว่าเขาน่าจะใส่เป็นตัวนี้กันนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวที่ห้าน่าจะเป็นตัวนี้ครับเนี่ยตัวเนี้ย อืมประมาณนี้เลยครับ แต่บางคนอาจจะไม่ใส่ตัวนี้นะ อาจจะใส่เป็นตัวนี้ก็ได้ครับ เพราะนักเวทสำคัญนะเนี่ยลด cooldown อะ ลด cooldown skill คือแบบสำคัญมากๆบางคนอาจจะใส่เป็น stun มังกร เต่า กวาง แล้วก็จะเป็นตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์อย่างที่สามเลยครับ คือชิ้นตัวนี้ อันนี้เราวิเคราะห์ไปแล้วนะครับ ใน คุณสมบัติพื้นฐาน ชิ้นนี้ ผมว่า นักรบกับนักธนูน่าจะใส่ตัวนี้กันหมดแหละ ส่วนนักเวทน่าจะใส่เป็นตัวนี้ไม่ก็ตัวนี้ ที่ผมไม่แน่ใจนะ ส่วน ชิ้นนี้ ใช้ได้ทุกสายอาชีพ ผมว่าเขาน่าจะใส่กัน ชิ้นนี้ อันนี้น่าจะมาจากค่าพื้นฐานนะครับ เนี่ยดูจากตรงนี้เลย เดี๋ยวผมพามาดูแป๊บนึงนะ นี่ ไม่ใช่ดิ ลบ damage เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เพิ่มลบ damage โจมตีทั่วไป โต้กลับ combo skill ลด damage โต้กลับ หรือว่ามันต้องเป็น หรือว่ามันต้องลงสนามก่อนครับ ถึงจะเห็นผลอ่ะ เพราะผมยังไม่เปลี่ยนนี่หว่า ผมลืมไป ตอนนี้ผมจะตีบอสนะ นี่ ตีคนผมใส่เซตเนี้ย เดี๋ยวผมรอมี มีเต่านะ เดี๋ยวผมมาแทนตัวนี้ ก็เริ่มหลงหลงหลงลืมแล้วตอนเนี้ย นี่ นี่ครับ สมุดนะ สิ่งตกทอด นี่ มันมาละ ห้าเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ย ถ้า เราไม่มั่นใจตัวไหน ติ๊กไปดูตรงตัว ไอ ครับ มันมีคำอธิบายไปหมดแล้วนะ หรือถ้าใครงงว่า ชิ้นไหนเพิ่มอะไร นี่ มุมขวาครับ นี่ มันบอกไว้ทั้งหมดเลยนะ ไอ้นักรบอะ ไม่ใช่ดิ นักธนูหน้าไม้อะ หรือว่านักนักธนูเงาครับ knock up กับ stun อะ เพราะว่าผมให้เป็น top หนึ่งนะ ถ้าใครหาได้เยอะยิ่งคุ้มครับ สับหน้าไม้ กับนักเวท knock up กับ stun ก็เหมือนกันนะ อ่ะ เดี๋ยวพูดถึง ชิ้นนี้ นักหน้าไอ นักธนู กับ ตัวนักเวทผมว่าทุกคนก็น่าจะใช้ตัวนี้นะ ส่วน นักรบ ผมว่าใช้เป็นตัวนี้ เพราะว่า บางคนจะใช้เป็นร้อยพันสาขาเนี่ย ร้อยสังหารพันจองจำครับ ตัวนี้เลยนะ โอเคมาวิเคราะห์กันต่อไปครับ อันนี้ทุกคนจะโชว์อยู่แล้ว ผมว่า ตัวนี้คุ้มสุดนะสำหรับเซต พี วี พี อ่ะ ส่วนตัวเนี้ย ใช้ได้น้อยครับ อันนี้ปกติเอาไว้ใช้กับตัวที่แบบ ตัวลูกกระจอกครับ ที่แบบค่าพลังน้อยๆนี่ตัวนี้ครับเห็นผลเยอะกว่านะ กับเซต พี วี พี เพราะว่าเราสามารถดูได้เลยนะเขาใช้เป็นแบบไหนอ่ะ เนี่ย มันโชว์อยู่แล้วนะ โอเคครับทีนี้ผมจะมาลองตีให้ดู ตีคนนี้นะ นี่ครับเขามีเต่าด้วยนะ นี่เห็นไหมครับ คือแบบเขาแทบจะตีผมเข้าแบบ ทะลุไอตัวเนี้ยเนี่ย ตีผมแทบจะทะลุไอตัวของพระจันทร์เลยนะ ผมบอกแล้วครับ พระจันทร์เห็นผล ถ้าใครแบบค่าพลังต่างก็จะแบบ สัก สองล้านอ่ะคือแบบให้คิดไว้เลยครับว่าเขาอาจจะชนะเราได้นะ แต่ว่าผมมีไงผมเลยไม่กลัวเท่าไหร่นะ เนี่ย <coughs> อ่ะ ตอนนี้ผมแนะนำนะ ของสายไอ้ตัวเนี้ย ไม่ว่าจะชิ้นไหนครับ ถ้านักรบ หาเป็น ลบ damage นี่ลบ damage คำว่าลบ damage เลยนะ ส่วน นักธนู กับ นักเวท knock up stun ครับ ส่วนชิ้นเนี้ย ไม่มี damage โจมตี combo damage โจมตีโต้กลับกับ damage โจมตี ทั่วไป combo เป็นของหน้าไม้ หรือว่านักธนูทุกสายครับ คุ้ม โต้กลับเป็นของ ไอตัวนักรบนะ ส่วน damage โจมตีทั่วไปจะเป็นของนักเวทครับ อ่ะทีนี้เรามาจะมาพูดถึงชิ้นที่หก ผมแนะนำไหมนะ ทุกสายครับ หาเป็นแบบเนี้ย โบนัส critical นะ ทุกสายอาชีพครับ ชิ้นที่หกอะ โบนัส critical ครับ คุ้มสุดนะ ไม่ว่าเป็นสายนักรบ นักธนู นักเวท โอเค แล้วถ้าใครมีแบบพระจันทร์หรือว่าอะไรแบบเนี้ย ผมแนะนำนะ ให้ถอด ให้ถอดแค่ skin นะครับ ไม่ใช่ให้ถอดแบบเอฟเฟกต์อะ เนี่ย เอฟเฟกต์ก็สวมใส่ไว้นะครับ เพราะว่า ถ้าคนมาตีเราอะ เขาจะไม่รู้ว่าเรามีพระจันทร์หรือเปล่าไง เนี่ย ในเนี้ย ไอตอนที่ผมจะขึ้นแพทหนึ่งอะ ไปดูในไลฟ์ผมได้เลยนะ มีคนมาตีผมเยอะมากอะ คือแบบค่าพลังเขาเยอะกว่าแล้วคือแบบเขาน่าจะคิดว่าแบบผมไม่มีพระจันทร์อะไรแบบเนี้ยเขาเลยหวดผมยับเลยสองสามคนอะ สี่คนด้วยมั้ง คือแบบแต้มผมเยอะเพิ่มเพิ่มมาเยอะมากเลยครับ อันนี้อันนี้ผมบอกเป็นทริคนะ โอเคครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับคนดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ และอย่าลืมมาดูไลฟ์ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ